อ่า
ปลาจ่อมยำมะม่วง
อืม
อะไรทรงเครื่องใส่มะนาวหน่อย
อืม
คือบ้านสวน บ้านสวน ไอ้บ้านไร่อูอิน
บ้านไร่อูอิน สาขา2ครับ
ปทุมธานี
ครับผม
เนี่ย
ครับ อืม
มะเขือยาว
อืม
สะเดา
อืม
แบบเผามั่ง มะเขือต้มก็ได้กินกันเยอะบ่อยแล้ว
อืม
ลองมะเขือเผา
อืม
<laughs> นะ
ครับ
อยาก
มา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 ครับพี่น้องมาครับมาครับ อยู่แบบพอเพียงครับผม อยู่แบบพอเพียง
อันนี้มะเขือยาว
อ่า
เก็บในสวนนะสวนหลังบ้าน
อืม
ปลูกไว้
อืม
อยู่แบบพอเพียงนะพี่น้อง
อืม
ความสุขหาได้ แต่ของใกล้ตัว
ซุปมะเขือ
ยำซุปมะเขือ
อืม มามา
นี่เอาผงชูรสติดมา
อืม มาครับมามามาพี่น้องมาครับมามา เร็วครับเร็วเร็วเร็วโอ้ยบานเลยนี่เป็นไงเป็นไง
บานเลยไง
บานเลยบานเลยวันนี้อร่อยแน่วันนี้อร่อยแน่ อืม
เอาแล้ว
อ่า